สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ฝ่ายพิธีการขออนุญาตเข้าสู่พิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
คำกล่าว น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้าย วันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยข้าราชการ และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงทุ่มเทพระวรกาย และพระสติปัญญาคิดค้นโครงการ ในพระราชดำริหลายพันโครงการ และยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์
ก็จะนำผู้เข้าร่วมพิธี ได้ยืนสงบนิ่งพร้อมกับชมวิดีทัศน์นะครับ2ชุดด้วยกันต่อเนื่องเป็นลำดับต่อมาสักครู่หนึ่งเพื่อต่อเทียนให้ครบถ้วนในห้องประชุมครับ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำตากเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ หวัง จึงขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ที่เลยนี้ ยังมีพร้อมบูรณ์อยู่ในกายใจของคนไทย ก็มั่นใจได้ว่า ประเทศชาติไทย จะดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไปได้
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน
สมบูรณ์ทุกประการ ในนามของจังหวัดลำปางขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมพิธีวันนี้ขอขอบพระคุณครับ